มาตอบคำถามพี่ๆเนาะที่ถามว่าเจ้าชีวภัณฑ์พวกนี้ที่ต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นเมทาไลเซียมบิวเรีย บี เอส บาซิลัสซับติลิสแล้วก็ไตโคเดอร์มาเนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกชนิดพืชทุกชนิดหรือเปล่า อธิบายการทำงานของมันคร่าวๆดีกว่า เจ้าสามตัวนี้เป็นจุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเนาะเวลาเราฉีดพ่นไปเนี่ยมันไปโดนตัวแมลง มันก็จะฝังเข็มแล้วก็ทิ่มตัวเองแตกแตกสปอร์ตัวเองในตัวแมลง แล้วก็ทำให้แมลงเนี่ยไม่สามารถดูดซึมอาหารได้ แมลงก็จะค่อยๆตุยไปในที่สุด เพราะฉะนั้นใช้ได้กับพืชทุกชนิดครับไม่ได้มีผลต่อพืช แถมยังมีผลดีด้วยนะ จุลินทรีย์พวกนี้ มันเป็นจุลินทรีย์ที่ไว้ย่อยสลายชีวัตถุในดิน แล้วก็ปลดปล่อยธาตุอาหารให้พืชด้วย ก็คือขี้ของเขาเนี่ยแหละ มูลของเขาเนี่ยแหละ ก็เป็นสารอาหารให้กับพืชอีกที เพราะฉะนั้นใช้ได้กับพืชทุกชนิดอะเนาะ ทั้งสามตัวนี้เนาะเมทาเลเซียมบิวเรีย ป้องกันแมลงศัตรูพืช บาซิลัสซับติลิสป้องกันเชื้อรา เชื้อราที่อันนี้จะเก่งทาง